มีภัยพิบัติอยู่10 ประการเนี่ย แต่สิ่งที่จะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยของเราคืออะไร นะพี่น้องไม่รู้สึกเลยใช่ไหมครับ นะ ก็คือแผ่นดินไหว ก็คือแผ่นดินไหว นะพี่น้องที่อยู่ตามบ้านนอกผมไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่อยู่ตามตึกสูงๆจะรู้สึกก็จะต้องรีบกลัวแต่ก่อนนี้อยู่ตามตึกสูงรู้สึกว่าเท่ เดี๋ยวนี้เริ่มไม่เท่แล้ว อยู่ชั้นที่30กว่าจะลงมาข้างล่างได้ครับตายแล้ว ถ้าเกิดลิฟต์เสียไฟดับแล้วก็ ลงมา30ชั้นก็หัวใจวายตายซะก่อน เราไม่ได้อยู่ที่สูงก็แล้วไป แต่ก็อย่าประมาทนะครับ ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง นะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง วันนี้อยากจะพูดถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม นะ เนื่องจากสิ่งที่เราเกี่ยวข้องเนี่ยมีความกระทบมีความเชื่อมโยงกันหมด สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับประเทศของเราก็คือว่า เราเป็นประเทศกสิกรรมและเราก็เป็นประเทศที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเยอะมากณวันนี้เนี่ยใครเข้ามาในแปลงนาของเราเนี่ย เราไม่ยอมเลย เราไม่ยอมเลยพี่น้องปลูกข้าวหอมมะลิใช่ไหมครับ เราก็อยากได้ข้าวดีๆและสุดท้ายอะไรที่มาเป็นอุปสรรคกับการปลูกข้าวของเรา เรายอมให้เขาอยู่อาศัยร่วมด้วยไหม หญ้าอื่นๆอยู่ได้ไหม ไม่ได้แต่ก่อนเราใช้ขอนเอาเดี๋ยวนี้ใช้ยังไง ฆ่าเรียบ มียาฆ่าหญ้าฆ่าเรียบ อะไรที่จะอยู่อีก มีหนู หนูอยู่ได้ไหม ไม่ได้ ปูอยู่ได้ไหม ไม่ได้มียาฆ่าปู งูอยู่ได้ไหม ไม่ได้ ปลาก็อยู่ไม่ได้เราฆ่าหมดเลยเราจะเอาข้าวของเราให้ดีทั้งหมด เพราะฉะนั้นธรรมชาติที่เคยอยู่ด้วยกันแบบเอื้ออาทรกัน ไม่ได้อะไรมากระทบกับต้นข้าวเราเราฆ่าเรียบเลยและสุดท้ายเราก็ฆ่าตัวเราเองด้วย และสุดท้ายเราก็ฆ่าพื้นดินด้วย ไม่ยอมอ่ะ ใครมากระทบกับต้นข้าวของเรา เราคิดว่าเราปกปักรักษาผลประโยชน์ของเราเพียงเรื่องเดียวเรื่องนี้แต่สุดท้ายที่กระทบกับตัวเราเองหมด สิ่งที่เราฆ่าเราก็อดกินด้วย เดี๋ยวนี้จะหาปูนากินเนี่ยมันง่ายไหม มันก็ยากนะ จะหาหนูนาจะหาปลาไหลกินเนี่ยกินได้ไหม มันก็ไม่มีเพราะเราฆ่าหมดแล้ว นี่คือแนวคิดที่เราคิดว่า เราพัฒนาไปเราพัฒนาไปแล้วจะเจริญแต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้ก็กลับเข้ามาหาตัวเราเองทั้งสิ้น และพระพุทธเจ้าสร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์ให้อยู่กันแบบเอื้ออาทร เอื้ออาทร ต้องอยู่กันอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น แนวคิดที่ทำให้เราฆ่าคนอื่นทั้งหมดนี่เป็นความเห็นแก่ตัว และสุดท้ายความเห็นแก่ตัวนี้ก็ย้อนกลับเข้ามาหามนุษย์ เราจำเป็นจะต้องคิดใหม่ เราจำเป็นจะต้องเอื้ออาทรกันใหม่ ให้สิ่งที่ธรรมชาตินั้นอยู่กันได้แล้วก็เราต้องเอื้ออาทรให้กับเพื่อนพี่น้องอยู่กันได้ วันนี้ก็มาโฆษณาอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่คิดถึงชาวญี่ปุ่นที่ก็กำลังยากลำบาก นะแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นญาติโยมของเราก็ตาม นะถ้าทางวัดเขาประกาศเชิญเรี่ยรายทำบุญส่งไปช่วยหรือหน่วยงานอื่น เชิญทำบุญเรี่ยรายเราก็ส่งไป ให้ใจเราไปถึงทุกๆคนที่มีความยากลำบาก นะครับแม้ว่าจะเล็กจะน้อยแต่ว่าขอให้เรามีจิตสำนึกว่ามนุษย์เป็นเพื่อนกัน ขอให้เรามีจิตสำนึกว่าความยากลำบากของเพื่อนมนุษย์ก็คือความยากลำบากของญาติโยมของเรา แล้วอย่างนี้เราจะอยู่กันได้ และถ้าใจเราเผื่อแผ่ไปถึงสัตว์เล็กสัตว์น้อยและธรรมชาติต่างๆโลกเราจะฟื้นกลับอยู่กันได้ใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเชิญพระเจ้ามาอวยพรพวกเรา ให้เราจะได้คิดอยู่อย่างที่เราเคยอยู่กับธรรมชาติอย่างเป็นมิตร และให้เราจะได้อยู่ในสังคมด้วยกันอย่างเอื้ออาทร นะวันนี้เราอยู่ด้วยกันในหมู่บ้านนี้ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์มุสลิมพราหมณ์ฮินดูอะไรเราก็อยู่กันได้เอื้ออาทรกันได้ นะเพื่อประโยชน์ของทุกๆคน ขอนักบุญยอแซฟซึ่งเป็นพ่อบ้าน เป็นผู้ที่ดูแลปกปักรักษาครอบครัว จะได้ช่วยให้พ่อบ้านทุกๆคน จะได้ทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์รับผิดชอบ ดูแลครอบครัวนะ แล้วก็ขอให้ขยายความเป็นพ่อบ้าน ไปถึงเป็นพ่อเมือง เป็นถึงพ่อ ตำบล นะจะได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำให้สิ่งที่พระคัมภีร์พูดง่ายๆเนี่ยได้กลับกลายเป็นจริงขึ้นมา อย่าไปเชื่อการโฆษณาอย่าไปเชื่อการอุตสาหกรรม ที่เขาทำให้เรานั้นเห็นแก่ตัวมากขึ้นและทำให้เรานั้นตัดความสัมพันธ์ ที่ดีที่ถูกต้องระหว่างเรากับพระเจ้าระหว่างที่ เรากับเพื่อนพี่น้องแล้วก็ระหว่างเรากับสิ่งแวดล้อมเมื่อทำอย่างนี้ได้ เราก็จะช่วยพระเป็นเจ้าในการที่จะสร้างโลกใหม่ เราก็ไม่อยากจะให้การสิ้นโลกเข้ามาใกล้วันนี้ไม่ได้พูดขู่เรื่องการสิ้นโลกเลยนะ นะหลายคนบอกว่านี่เป็นสัญญาณของการจะสิ้นโลกแล้ว เนี่ยภัยพิบัติมันถี่เข้าถี่เข้าแต่เราไม่ต้องไปตกใจแต่ขอให้เราจะได้ช่วย ทำให้พื้นแผ่นดินของเราช่วยทำให้สภาพแวดล้อมนี้กลับคืนมาก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มีน้ำใจนะครับ วันนี้ก็เห็นว่าสภาพแวดล้อมของวัดไทรทมก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวตอนหลังมิสซาก็คงจะได้คุยกันเพิ่มเติม ดูว่าพี่น้องที่นี่ดูว่าเจ้าวัดคิดอะไรนะครับ ก็ขอให้พวกเราจะได้รับพระพรของพระบิดาเจ้ามาวันนี้แล้วขอให้ได้รับพระพรของความซื่อสัตย์มั่นคงขอให้ได้รับพระพรของความเป็นผู้ชอบธรรม ตลอดไป